การลงทุนในการเรียนรู้มันเป็นการลงทุนที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ผมไม่เคยหยุดการเรียนรู้นะถึงแม้ป่านนี้ก็ตามทีก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆอยู่อย่างเสมอๆพร้อมที่จะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตต่ออย่างเสมอๆเราเรียนรู้ในทุกๆวันของชีวิตแหละจริงๆครับเราเรียนรู้ในทุกๆวันของชีวิตนะ งานเยอะเราก็เรียนรู้ในรูปแบบของว่าจะจัดการกับมันอย่างไร งานมีปัญหาเราก็จะเรียนรู้ว่าเราจะจัดการกับมันอย่างไร เพื่อนร่วมงานที่แปลกหน้าเราก็ต้องเรียนรู้กับ ความรู้สึกซึ่งกันและกันกับนิสัยซึ่งกันและกัน เพื่อนต่างแผนกที่บางทีคุยกันก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยจากเรื่องที่ไม่น่าจะรู้เรื่องกลับรู้เรื่องได้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับยอมรับปรับเปลี่ยนและเรียนรู้แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับคือต้องลงมือทำ ชีวิตมันถึงจะประสบความสำเร็จงานมันถึงจะประสบความสำเร็จชีวิตมันถึงจะไปต่อได้